สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ คลิปที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ เป็นคลิปอัปเดตสถานการณ์รักสามเส้าของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนธันวาคมนะคะ ไว้ดูกันเป็นแนวทางนะคะ ไว้ไปปรับใช้กับสถานการณ์จริงๆที่เกิดขึ้นนะคะ กับ รักสามเส้าของคุณนะคะ <coughs> สำหรับชาวราศีสิงห์คือคนที่เกิดระหว่างที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนาเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ แม่หมอจะเปิดไพ่สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ในส่วนของรักสามเส้าของชาวราศีสิงห์นะคะ เพื่อที่จะดูว่าตอนนี้นะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ แล้วก็ ไพ่ฝั่งของชาวราศีสิงห์นะคะ ซึ่งในส่วนของชาวราศีสิงห์นะคะกับ แฟนของคุณนะคะ เรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะมาดูกันนะคะ ขอเปิดไพ่ก่อน เอาล่ะ ตอนนี้นะคะ ต้องบอกว่าทั้งตัวคุณเองนะคะ ชาวราศีสิงห์แล้วก็แฟนคุณด้วย ต่างฝ่ายต่างอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างที่จะคร่ำเคร่ง <laughs> แล้วก็ เคร่งเครียดในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ คุณพยายามกดดันให้เขาตัดสินใจ คุณพยายามผลักดันให้เกิดการเลือก พยายามผลักดันให้เกิดการตัดสินใจ ผลักดันให้เกิดการแก้ปัญหานะคะ จิตใจเราก็วุ่นวายเนาะ แต่ว่า มันจะมีบางมุมที่คุณรู้สึกเหมือนกับว่า ถ้าสมมุติว่ามันไม่ไหวนะคะ คุณเองคุณก็ คือมันจะเป็นสองอารมณ์อะค่ะ คุณอาจจะผ่านการผลักดันความสัมพันธ์ ผลักดันเขามาในระดับหนึ่งแล้วใจร้อน แต่บางทีสิ่งที่เราแสดงออกนะคะ อาจ จะพยายามเก็บไว้ข้างในเนาะ นะคะ คุณพยายามที่จะทำในส่วนของคุณให้ดีที่สุด เช่นนะ คุณรู้แหละว่ามันเกิดปัญหา แต่คุณก็ยังคงพยายามที่จะอยู่ตรงนี้นะคะ วุ่นวายใจโมโหหงุดหงิด คือหลายสิ่งหลายอย่างในอารมณ์คุณ คุณไม่พอใจเลยนะคะ โกรธหงุดหงิดด้วยนะ แต่ก็ พยายามที่จะอดทน แล้วก็ยังคงยึดมั่นอยู่ในสถานการณ์นี้ อยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ บางท่านนะคะ อาจจะ ถอยออกจาก <coughs> ความสัมพันธ์มาในระดับหนึ่ง เดินออกจากความวุ่นวายมา เดินออกมาโดยที่ ไม่ได้อยากจะออกมานะ แต่ว่าคือบางทีเราจะมันอาจจะเป็นความใจร้อน บางท่านชาวราศีสิงห์อาจจะคิดว่า อุ๊ย ฉันไม่น่าเดินออกมาเลยนะคะ บางท่านจะมีอารมณ์แบบนี้ แต่คุณก็กำลังดูอยู่นะกำลังดูอยู่ ในส่วนของแฟนคุณนะคะ เขาก็จะ แม่หมอมองว่ามันมี7ถ้วยในหน้าไพ่ของเขาอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเขาน่าจะยังรักพี่เสียดายน้องอยู่นะคะ รักพี่เสียดายน้อง แต่ในตัวของเขาเองเขารู้สึกว่า ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน ยังไม่ได้เลือกเรา และก็ยังไม่ได้เลือกที่จะไป จริงจังกับมือที่3นะคะตอนนี้เขามีพื้นที่ของเขาที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะรอการตัดสินใจรอการเลือกซึ่งยังไม่รู้แหละนะว่า จะเลือกใครอะไรยังไงนะคะคือสถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่ามันนิ่งนิ่งมากคุณสองคนอาจจะไม่ได้มีการพูดคุยกันมาสักระยะหนึ่งบางท่านชาวราศีสิงห์คุณอาจจะรอที่จะคุยกับเขาพยายามจะติดต่ออยู่ระยะหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าอาจจะได้ไม่ได้มีคำตอบรับมาเนาะ <laughs> ก็ไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะ <coughs> สถานการณ์ค่อนข้างนิ่งอยู่ในช่วงที่กำลังพยายามที่จะยอมรับนะเราเองเราก็พยายามที่จะอยู่นิ่งๆยอมรับความจริงว่า มันคงยากที่จะผลักดันเพื่อที่จะเอาคำตอบในตอนนี้นะคะยังคาดเดาอนาคตยากลำบากมากนะคะไม่รู้ว่ามันจะไปลงเอยตรงไหนแน่นอนนะคะ มันก้ำกึ่งระหว่างคุณกับแฟนคุณก้ำกึ่งเหมือนจะเลิก สถานการณ์ตอนนี้เหมือนจะเลิก เพราะว่าหนึ่งแหละคุณอาจจะเดินออกมาแล้วนะคะมันเหมือนกับว่าอ่ะฉันให้โอกาสเธอเธอก็อยู่ตรงนั้นเธอถ้าเธอสมมติว่าถ้าเธอจะเลือกฉันเธอก็มาตามฉันกลับไปมันจะเป็นเหมือนลักษณะเนี้ย นะคะเธอก็มาเองเพราะว่าฉันจะไม่วุ่นวายอะไรอีกแล้วมันจะเป็นในลักษณะนั้น นะคะความเครียดความกดดันมีแน่นอนมันเหมือนกับว่าคุณเอง <coughs> คุณพยายามทำใจอยู่ตอนนี้รอดูท่าทีเขานิ่งๆเงียบๆนะคะใจวุ่นวายไม่สบายใจแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นอย่างที่เราคิดอยู่แล้วแต่เหมือนกับเราก็พยายามที่จะยอมรับความจริงเนาะส่วนตัวเขาเองนะคะแม่หมอก็ยังคงมองว่าเขาไม่เลือกนะคะความรู้สึกของเขาที่มีต่อเรานะคะก็ คือแม่หมอมองว่าเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณนะแต่ทีเนี้ยในส่วนของมือที่3เองนะคะเขาอาจจะก็รอดูท่าทีเหมือนกันว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีแม่หมอมองว่าคนคนนี้ เขาจะเลือกความสัมพันธ์ที่ คบแล้วอยู่ด้วยกันแล้ว พัฒนามากๆในเรื่องคือ อยู่กับใครแล้วส่งเสริมกันในเรื่องของการเงินส่งเสริมกันในเรื่องของธุรกิจเขาจะเลือกคนนั้นแหละ ซึ่งถ้าชาวราศีสิงห์ <coughs> ถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ มีเงินมีทองแล้วก็เป็นคนที่จะช่วยส่งเสริมกันและกันคืออันนี้เราไม่ได้ว่ากันนะว่าเอ๊ะเห็นเรื่องเงินสำคัญเหรออะไรเงี้ยมันสำคัญนะคะ ทั้งต่อเราทั้งต่อเขา นะบางท่านอาจจะบอกว่าในความรักความสัมพันธ์มันไม่ควรจะเอาเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องแต่สำหรับคนบางคนเขาคิดว่า คือเขาอาจจะรักเราด้วยและรักมือที่3ด้วยไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะคือบางคนไม่รู้หรอกว่ารักใครมากกว่ากันแต่คิดว่าถ้าคบใครแล้วมันจะพากันไปในทางที่ดีก็คงคบคนนั้นแหละเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะคะมันมีเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยกับฝั่งนี้นะก็ต้องรอดูกันไปนะคะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูว่าธันวาคมนะคะจะเป็นอย่างไรบ้าง ธันวาคมนะคะขอเก็บไพ่ก่อน ธันวาคม ธันวาคมนะคะอันเนี้ยไพ่ของชาวราศีสิงห์ ของแฟนคุณค่ะ ธันวาแฟนคุณยังไม่เลือกเลยนะคะ ยังไม่เลือกยังไม่ตัดสินใจยังเฉยๆยังนิ่งๆนะคะส่วนตัวคุณเองยังผิดหวังยังเจ็บปวดแล้วก็ ยังคงไม่ได้มีจังหวะหรือโอกาสดีๆที่จะคุยกันนะคะอาจจะเป็นเราบล็อกเขาก็ได้นะคุณอาจจะรู้สึกว่ามันช้าเกินไปแล้วฉันไม่สนใจแล้วฉันบล็อกฉันไม่คุยอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน <coughs> มันเหมือนกับว่า มีปัญหาในการพยายามจะพูดคุยสื่อสารกันส่วนแฟนคุณเองนะคะเขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปเรื่อยนะ ไม่ได้คุยกับเราเขาอาจจะคุยกับมือที่3หรือยังไงแหละเราไม่รู้แต่ว่าเขายังไม่ได้เลือกนะคะยังคงไปเรื่อยๆนะทำมาหากินของเขาไปส่วนเราเองนะเราค่อนข้างที่จะวุ่นวายใจค่ะ ธันวาคมดูจากหน้าไพ่แล้วนะคะไม่นิ่งอย่างที่คิดนะคะไม่นิ่งอย่างที่คิดถ้าสมมุติว่า เรามีโอกาสถ้าคุณมีโอกาสได้คุยกับแฟนคุณ ซึ่ง <laughs> มีโอกาสสูงที่จะทะเลาะซ้ำอันนี้คิดดีๆนะคะนะคิดดีๆเพราะว่าบางทีมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ค้างคาใจนะคุณอาจจะอยู่ในจุดที่พอธันวาคมปุ๊บคุณรู้สึกว่าคุณอยู่นิ่งไม่ได้ละ เพราะว่าคุณอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปมันจะชัดเจน <coughs> จะเป็นไปในทิศทางไหนคุณอาจจะพยายามที่จะผลักดันให้เกิดการพูดคุยคือเราลุยเราสู้อะค่ะ สู้ไม่ใช่สู้เพื่อที่ว่าอยากที่จะให้เขากลับมาหาเราอะไรมันอาจจะไม่เป็นลักษณะนั้นนะแต่คุณสู้เพื่อที่คุณอยากจะได้คำตอบที่มันชัดเจนจะรู้ว่ามันจะเอายังไงต่อไปจะทำยังไงนะคะ น่าจะมีการผลักดันกันอีกแล้วก็มีโอกาสที่จะทะเลาะซ้ำด้วยมันมีทั้ง7ไม้มีทั้ง5ดาบนะคะในไพ่ฝั่งของคุณแล้วในความสัมพันธ์ก็มี5ดาบมี7ไม้เหมือนกันไพ่2ใบไพ่2ใบนี้เป็นไพ่ของการ ขัดแย้งความขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งการมีปากเสียงซึ่งไม่มีใครยอมใครและมีอารมณ์แบบพยายามเอาชนะกัน บางทีการที่เราคุยกับเขาพยายามจะคุยพยายามจะตกลงมันอาจจะเป็นความรู้สึกเหมือนอยากเอาชนะอะ ก็ทำไมฉันจะต้องมายอมอะไรประมาณนี้นะคะก็เป็นไปได้เราก็เสียใจเนาะเราผิดหวังแต่เราก็อยากที่จะให้ทุกอย่างมันเคลียร์นะเอาเป็นว่าต้องควบคุมอารมณ์นะคะชาวราศีสิงห์ นะนิ่งได้ก็นิ่งนะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าจะพูดคุยกันเน่ยเราพยายามผลักดันให้เกิดคำตอบมาได้แต่มีความรู้สึกว่า แฟนคุณนะคะ เขาเองนะเขายังมีความรู้สึกที่ดีต่อเราอยู่นะคะแต่เพียงแต่บางทีด้วยความเป็นคนที่รักอิสระความเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันกดดัน เขาอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าก็บางทีเราอาจจะไม่รู้ว่าเขาอาจจะโดนกดดันจากมือที่3ด้วยก็ได้นะคะอันนี้มันเป็นไปได้นะมือที่3อาจจะกดดันเขาด้วย <coughs> แล้วพอเรามากดดันซ้ำนะคะด้วยนิสัยใจคอเขาก็โอเคฉันไม่สนใจใครทั้งนั้นอะไรประมาณนี้มันเหมือนคนคนนี้ไม่พร้อมที่จะผูกมัดคนคนนี้ไม่พร้อมที่จะผูกแบบ ยึดชีวิตของเขาไว้กับใคร ไม่ว่าจะเป็นเราหรือมือที่3ดังนั้นให้พิจารณาดีๆนะคะชาวราศีสิงห์ว่า คุณจะรับมือกับคนคนนี้อย่างไรนะคะ สถานการณ์ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะโอกาสจะคุยก็มีโอกาสที่จะแบบว่าปรับความเข้าใจอย่าใช้คำว่าปรับความเข้าใจเลยเพราะว่ามันไม่เข้าใจกันมากขึ้นหรอกธันวาคม <laughs> เพราะว่าคนเนี้ยเขาก็ไม่พร้อมอ่ะเขาแต่ว่าเขารู้สึกดีกับเรานะไม่ใช่ไม่รู้สึกดีนะคะการที่เขาไม่ได้คุยการที่เขาไม่ได้แบบว่ามาพยายามที่จะแบบว่าสานสัมพันธ์กับเราไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้รู้สึกดีกับเราเขาก็รู้สึกดีกับเราแต่ว่า มันเป็นอะไรที่ไม่พร้อม แล้วก็ไม่อยากที่จะผูกมัดในตอนนี้นะคะขออนุญาตเปิดไพ่แนะนำให้ชาวราศีสิงห์ ดูท่าทีไปก่อนค่ะนะ ยังมีโอกาสอยู่ทำไมถึงบอกดูท่าทีเพราะว่าระหว่างคุณกับแฟนคุณเนี่ยสิ่งดีๆนะคะก็ยังมีร่วมกันอยู่นะคะความรู้สึกดีโอกาสที่จะได้พูดคุยโอกาสพบปะโอกาสที่จะกลับมา มีความรู้สึกดีๆแบบว่าต่อกันนะยังมีอยู่แต่อาจจะไม่ใช่จังหวะธันวาคมนะคะแฮงแมนกับก้าวไม้เป็นไพ่ของสภาวะที่ควรจะรอดูท่าทีกันอีกสักหน่อย บางท่านบอกจะรอไปถึงไหน ถ้าเราไม่ไหวแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะอันนี้ไม่ว่ากันนะคะเราก็ move on ได้เลยคือมันง่ายจะตายอ่ะถ้าสำหรับ ปัญหารักสามเศร้าสำหรับคนที่เข้มแข็งแล้วก็เด็ดขาดนะคะไม่ต้องมาอีลุงตุงนางคาราคาซังแบบเนี้ยตัดได้ตัดเลยนะคะรักสามเศร้าแต่ทีเนี้ยปกติแล้วคลิปลักษณะเนี้ยมันจะสำหรับคนที่ยังไม่เข้มแข็งพอยังอ่อนไหวยังอ่อนแอยังต้องการเวลายังต้องการที่จะแบบว่าให้คนมาชี้แนะแนวทางเพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่ารอจนกว่าจะเข้มแข็งนะคะถ้าเมื่อไหร่เข้มแข็งนะคลิปเหล่านี้ไม่สำคัญค่ะตัดได้เลยนะคะ เนี่ยรอดูสถานการณ์ต่อไปก่อนนะคะดูท่าทีเขาหรือก็ให้โอกาสเขานั่นแหละนะเพราะว่าความรู้สึกดีก็ยังมีให้กัน นะคะ คือ การที่เขาไม่ได้กลับมาหาเราไม่ใช่ว่าไม่รักแต่ว่าแม่หมอมองว่ามันเป็นนิสัยเขา <coughs> เขาไม่ชอบที่จะมาอยู่ในสภาวะกดดันเขาก็เลยเหมือนกับ หลีกหนีออกไปเหมือนกับว่าอาจจะมีการหลบเลี่ยงการเผชิญหน้าหรือทำเป็นเฉยๆไปอยู่ของเขาไปเรื่อยนะโดยที่ว่า กับมือที่3เขาก็คือด้วยความลักษณะนิสัยอาจจะเป็นคนเจ้าชู้หรือเป็นคนที่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ๋อ ขออภัยค่ะ แม่หมอจะพูดอีกประเด็นหนึ่งนะคะ ตัวแฟนของคุณเนี่ย เขาเห็นความสำคัญของ ครอบครัว เห็นความสำคัญของ เรื่องเงินเงินทองทองและก็ความมั่นคงนะคะ บางทีอาจจะต้องรอจนกว่าที่เขาจะมั่นใจว่าใครคือคนที่เหมาะสมนะคะ ที่จะสร้างครอบครัวด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าเขาไม่มั่นใจแม่หมอมองว่าเขาก็จะเฉย แล้วเขาจะเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนด้วยนะ <coughs> อาจจะเป็นด้วยว่า เขายังไม่สนใจเรื่องนี้มากเท่าไหร่นะคะ สนใจในการหาเงิน สนใจในการคือเขาอาจจะมีภาระในการเลี้ยงดูครอบครัวเขา หรือเขาคิดว่าเขาต้องการที่จะมั่นคงก่อน ตอนนี้นะคะ เป้าหมายในชีวิตของเขาชัดเจน และเขาก็ต้องการอิสระในการที่จะทำอะไรก็ได้ตามใจเขา เพราะฉะนั้นนะคะ เขาก็เลยคิดว่าความโสดของเขา การที่เขาไม่ผูกมัดกับใครคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ดังนั้นอาจจะต้องให้โอกาสเขาหน่อย แล้วแม่หมอมองว่าเขาคิดว่าเขาก็มีสิทธิ์เลือกนะคะแต่ตัวเราก็มีสิทธิ์เลือกด้วยนะ ถ้าสมมุติว่าชาวราศีสิงห์ท่านไหน ถ้าคุณคิดว่า คุณไม่อยากรอแล้วนะคะ move on ได้เลยนะคะ ออกจากตรงนี้ไปได้เลย ถ้าเรารู้สึกว่ามันนานไปก็ในเมื่อเขาไม่ได้อยากที่จะเลือกตอนนี้ แต่เราจะทนหดหู่ทนมีปัญหาอยู่กับสถานการณ์เนี้ย มันก็ยากอยู่นะคะ ให้กำลังใจรู้สึกว่า ไพ่ของชาวราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมมันวุ่นวายมากกว่าเดิมเนาะ ก็ อาจจะไม่ได้เกิดกับทุกคนนะคะ ให้กำลังใจกัน <laughs> ใจนิ่งๆ ใจร่มๆ แล้วก็พยายาม เขาเรียกว่าอะไรอะอยู่นิ่งให้ได้นะคะ อยู่นิ่งให้ได้ อย่าเพิ่งไปวุ่นวาย อย่าเพิ่งไปพยายาม คือแม่หมอกลัวกลัวกลัวว่าคุณจะไปทะเลาะกันซ้ำแล้วมันจะเสียอารมณ์ไปมากกว่าเดิมนะคะ ให้กำลังใจทุกท่านค่ะ ชาวราศีสิงห์นะก็ปีหน้านะคะ มกราคม 2564 นะคะ ถ้าสมมติว่าเรื่องราวมันยังไม่จบก็มาส่องกันใหม่นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ